สมัครสมาชิกเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีวันนี้ด้วยระบบอนาล็อกดิจิตอลและอินเทอร์เน็ต รับชมช่องรายการคุณภาพจากทั่วโลก ข่าวต่างประเทศ ในประเทศ และรายการท้องถิ่น ภาพยนตร์ชั้นนำ การ์ตูนยอดนิยม กีฬาทุกประเภท พร้อมถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลีกาสเปน ศูนย์รวมวาไรตี้คุณภาพจากค่ายดัง True กีมเอ็มแกรมมี่ อาร์ เอส ซี ที เอช เหมาะสำหรับทุกวัย สนุกกันทั้งครอบครัว ชมได้อย่างอิสระด้วยระบบชัดไร้กล่อง สนใจสมัครวันนี้ โทร ศูนย์ แปด หก หก สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 เสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวี เคเบิลทีวีของคนร้อยเอ็ด เพื่อชาวร้อยเอ็ด
จตุรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ณ เมืองเคมบริดจ์ มลรัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาที่เห็นนี้ เป็นประจักษ์พยานที่แจ่มชัดถึงสัมพันธไมตรีอันงดงาม ระหว่างพระมหากษัตริย์ประเทศไทยพระองค์นี้กับประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งนอกจากจะเป็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพแล้ว พระองค์ยังได้ทรงเจริญพระราชไมตรีกับดินแดนแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ด้วยพระราชสถานะพระประมุขของประเทศ ทรงตระหนักในพระราชภาระหน้าที่ และความสำคัญของการสร้างสารความสัมพันธ์กับนานามิตรประเทศทั่วโลก ดังส่วนหนึ่งของพระราชดำรัสครั้งที่ทรงอำลาประชาชนชาวไทย เพื่อเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ ในปี สองพันห้าร้อยสาม ความตอนหนึ่งว่า เขายกให้เป็นหน้าที่ของประมุขของประเทศ ในการไปเยี่ยมประเทศต่างๆ ข้าพเจ้าก็จะแสดงต่อประชาชนของประเทศเหล่านั้นว่า ประชาชนชาวไทยมีมิตรจิตมิตรใจต่อเขา และข้าพเจ้าจะพยายามเต็มที่ เพื่อให้ฝ่ายเขารู้จักเมืองไทย และให้เกิดมีน้ำใจดีต่อชาวไทย และตลอดช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ พระองค์ได้ทรงเคียงคู่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆ ทั้งทวีปเอเชีย ยุโรป ออสเตรเลีย และสหรัฐอเมริกา รวม ยี่สิบแปด ประเทศ ทรงปฏิบัติหน้าที่ทูตสันถวไมตรีจากแผ่นดินไทยได้อย่างเพียบพร้อม ด้วยพระปรีชาสามารถในการทูต พระราชจริยวัตรอันงดงาม และพระอัจฉริยภาพในด้านภาษาต่างประเทศ พร้อมกันนั้น ก็ทรงเปี่ยมด้วยพระราชไมตรีอันอบอุ่น ในยามที่ทรงต้อนรับพระราชอาคันตุกะ ที่เสด็จและเดินทางมาเยือนประเทศไทย ปัจจุบัน ความสัมพันธ์ร่วมมือระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มภูมิภาคเดียวกัน เป็นปัจจัยสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ทรงเป็นผู้นำพาประเทศไทย ให้เป็นประเทศหลักของภูมิภาค ที่จะร่วมมือกันสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าของประชาคมโลก
จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดการแข่งขันกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดแรกของประเทศอย่างยิ่งใหญ่ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และบึงพลาญชัยร้อยเอ็ด นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดมหกรรมกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเมือง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ตลอดจนส่วนราชการ และภาคเอกชนในจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกันจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นจังหวัดแรก ด้วยวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับการทูลเกล้าถวายเหรียญจากการแข่งขันเรือใบ ในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ และคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้กำหนดให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันกีฬาแห่งชาติ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระปรีชาสามารถด้านกีฬา และเพื่อเป็นการส่งเสริมการเล่นกีฬา ออกกำลังกาย ตลอดจนเชื่อมความสัมพันธ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคส่วนต่างๆ จังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้จัดมหกรรมกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้น โดยเริ่มแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา วันที่ สิบหก ไปจนถึง ห้านาฬิกา วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตลอดทั้งคืนทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวิ่งประเภทต่างๆ การแข่งขันกีฬาทางน้ำ การแข่งขันยิงปืน ฟุตบอล วอลเลย์บอล และอื่นๆอีกมากมายตามสนามต่างๆ ตลอดจนกีฬาพื้นบ้านอีสาน กระจายอยู่ทั่วทั้งจังหวัด สร้างความคึกคักไปทั้งเมือง
กันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าผลการประชันจะเป็นยังไง
โอ้ ท่านทำพิธีเปิด
วิ่งแล้วนะคะตอนนี้ วิ่งรอบบึงพลานชัยนะคะโดยเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเครื่องสูบน้ำระยะไกลออกช่วยเหลือภัยแล้ง เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดอกเตอร์สมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีสถาพรใบพลูทอง ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกร้อยเอ็ด เป็นประธานในการปล่อยรถสูบน้ำระยะไกล เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยแล้ง ในเขตพื้นที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนายพิทยาขุนหอมหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าจากสถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังคุกคามเข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในขณะนี้ส่งผลทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่บ้านโนนสั้นหมู่ที่สิบตำบลดอกล้ำอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเป็นจำนวนมากไม่มีน้ำกินน้ำใช้ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้ร้องขอสนับสนุนเครื่องสูบน้ำระยะไกลจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตหกจังหวัดขอนแก่นมาสูบน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอยู่ในขณะนี้ซึ่งสร้างความดีใจให้แก่ชาวบ้านบ้านโนนสั้นเป็นอย่างมาก
เอาฟังทางทางโน้นเมื่อใด
แล้วมันก็จะบอกระยะทางบอกอะไรไปครับ
เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย เหตุรายนี้รับแจ้งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์วิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดรับแจ้งว่ามีเหตุรถชนกันที่หน้าเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ดจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ที่เกิดเหตุบริเวณหน้าเรือนจำพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีดำในสภาพล้มคว่ำอยู่ใกล้กันพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งรักษายังโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ในที่เกิดเหตุยังได้พบกับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบลอนด์ทอง ในสภาพมีร่องรอยถูกชนที่ด้านท้ายฝั่งซ้าย จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บได้ขับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมาจากทางอำเภอเมืองสวง มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองร้อยเอ็ด แต่เมื่อวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุ รถกระบะได้เลี้ยวตัดหน้าอย่างกระทันหัน ทำให้คนขับรถจักรยานยนต์เบรกไม่ทัน พุ่งเข้าไปชนท้ายรถกระบะอย่างจัง เป็นเหตุทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
พระแสงขรรค์ชัยศรี เป็นพระราชศัตราวุธ ที่สื่อความหมายถึงพระราชภาระหน้าที่ ในฐานะพระมหากษัตริย์ ผู้ปกป้องราชอาณาจักรและประชาชนให้มั่นคงและปลอดภัย พระแสงขรรค์ชัยศรีนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ร่วมกับธงกระบี่ทุต สังและดอกบัว ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้เป็นเครื่องหมายประจำมูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งโปรดให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อทำหน้าที่ประหนึ่งอาวุธสำคัญ ให้ทรงสามารถปกป้องช่วยเหลือประชาชน ให้ร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดี โดยทรงมุ่งเน้นการดำเนินงานที่รวดเร็ว ลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก และเกิดประสิทธิผลสูงสุด โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณวัดมงคลชัยพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสระบุรีที่เห็นนี้ เป็นตัวอย่างหนึ่งของโครงการที่มูลนิธิชัยพัฒนา เข้าไปดำเนินงานโดยนำแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่มาทดลองศึกษา เพื่อนำผลไปปรับใช้ ในการช่วยเหลือเกษตรกรยากจน และมีที่ดินทำกินน้อยให้สามารถเลี้ยงตนเองได้ อันกลายเป็นต้นแบบของแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ ที่เกษตรกรในหลายพื้นที่ของประเทศสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพื้นที่ตนเอง ยิ่งกว่านั้นมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งเป็นนายกกิตติมศักดิ์นี้ ยังดำเนินงานศึกษา ค้นคว้าทดลอง โครงการพัฒนาด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง อาทิ ด้านพัฒนาการเกษตรและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน จนถึงด้านพลังงานเป็นต้น ทั้งหมด ล้วนมุ่งไปสู่การสร้างประโยชน์สุขให้ประชาชนชาวไทยณวันนี้ ยามใดและที่ใดที่เครื่องหมายมูลนิธิชัยพัฒนาปรากฏขึ้น ย่อมเป็นสัญลักษณ์ของการสู้รบกับความยากจนด้วยการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเหนืออื่นใดความเจริญก้าวหน้าความอยู่ดีมีสุขของคนไทยคือที่สุดแห่งชัยชนะของพระองค์